สวัสดีค่ะ วิชาการงานอาชีพวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องเครื่องมือซ่อมแซมอุปกรณ์หรือเครื่องมือช่างนั่นเอง จุดประสงค์ในการเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายการใช้ การดูแลและบำรุงรักษาเครื่องมืออย่างถูกวิธี สอง ใช้เครื่องมือในการซ่อมแซมดูแลของใช้อย่างเป็นขั้นตอน สาม ปฏิบัติงานอย่างมีมารยาทด้วยความขยันอดทนและรับผิดชอบ หากสิ่งของในบ้านชำรุด เราจะต้องทำอย่างไร จากภาพนี้สังเกตได้ว่าเด็กคนนี้ทำอะไรเสียหายคะ เขาได้ทำไม้ขนไก่หักนั่นเอง ถ้าเป็นนักเรียนคิดว่าเราจะซ่อมแซมอย่างไร และต้องใช้เครื่องมืออะไรบ้างคะ ก่อนที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือช่าง เรามาดูความหมายและประโยชน์ของงานช่างกันค่ะ งานช่างเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการสร้าง ซ่อมแซม บำรุงรักษา หรือดัดแปลงสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ตัวอย่างงานช่างเช่น งานปูน ช่างทาสี ช่างไม้ ช่างไฟ ประโยชน์เกี่ยวกับการเรียนรู้เกี่ยวกับงานช่าง เช่น ได้ใช้เครื่องมืออย่างถูกวิธี ซ่อมแซมสิ่งที่ชำรุด เข้าใจคุณสมบัติของอุปกรณ์ต่างๆ สามารถใช้เครื่องมือช่างได้อย่างชำนาญ เป็นการลดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว และสามารถทำเป็นอาชีพเพิ่มรายได้ได้ด้วยค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือช่างประเภทต่างๆกันนะคะเครื่องมือช่างแบ่งเป็นห้าประเภทใหญ่ๆได้ดังนี้ หนึ่ง เครื่องมือที่ใช้สำหรับการตัด เช่นเลื่อย เลื่อยลันดาใช้สำหรับเลื่อยไม้ เมื่อใช้เสร็จแล้วจะต้องเช็ดทำความสะอาด ทาน้ำมันแล้วเก็บเข้าที่ค่ะ เลื่อยคันธนูใช้สำหรับตัดกิ่งไม้หรือต้นไม้กรรไกรใช้สำหรับตัดกระดาษหรือวัสดุที่มีความบาง ใช้เสร็จแล้วเก็บเข้าที่ สอง เครื่องมือที่ใช้สำหรับการตอกและขันเกลียว เช่น ค้อนไม้ สำหรับเคาะตัดหรือตีวัสดุหรือโลหะที่มีผิวอ่อน ทำมาจากเนื้อไม้ ค้อนหงอน ตัวเป็นไม้ ค้อนจะเป็นเหล็กจะมีหงอนสำหรับถอนตะปู และสามารถตอกตะปูได้ในที่เดียวกันค่ะ ไขควง ใช้ใช้สำหรับขันสกรูหรือน็อตชนิดต่างๆให้แน่นหรือคลายสกรูออก สาม เครื่องมือที่ใช้สำหรับการเจาะ เช่น สิ่ว ใช้สำหรับเจาะไม้ หิน โลหะให้เป็นรูปร่างต่างๆ จะใช้ค้อนไม้ในการตอกสิ่ว สว่านมือหมุน ใช้สำหรับเจาะรูขนาดเล็ก โดยใช้มือหมุน เพื่อนำเจาะสกรูในการยึด สว่านไฟฟ้า สำหรับเจาะรูบนวัสดุหรือแผ่นไม้หรือผนังบ้าน สี่ เครื่องมือที่ใช้ในการวัดระยะ เช่น ไม้วัดระดับน้ำ วัดความเอียงของพื้น หรือระดับพื้นที่ ตลับเมตรใช้สำหรับการวัด เมื่อใช้เสร็จแล้ว เก็บเข้าตลับให้เรียบร้อย ไม้ฉาก เป็นไม้บรรทัดเป็นฉากไว้สำหรับการวัดทางตรงและฉาก เครื่องมือที่ใช้สำหรับคีบ เช่น คีมปากแหลม คีมปากจิ้งจก ใช้สำหรับจับหรือหนีบ คีมปากนกแก้ว ใช้สำหรับการตัดเหล็กตัดลวด คีมล็อก ใช้สำหรับคีบล็อกเพื่อการหมุนน็อต อุปกรณ์ต่างๆ ต้องรู้จักใช้และเก็บให้ถูกวิธีนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้กันค่ะ ขั้นแรกหาสาเหตุของการชำรุดว่าชำรุดอย่างไร ขั้นที่สอง ศึกษาวิธีการซ่อมแซม อาจจะดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ สาม วางแผนการซ่อมแซม ว่าเราต้องใช้อุปกรณ์อะไร เครื่องมืออะไร และต้องทำอะไรตามลำดับก่อนหลัง สี่ เลือกใช้วัสดุและอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับงาน ห้า ซ่อมแซมอุปกรณ์และเครื่องมือช่างต่างๆ ตามที่เราวางแผนไว้ หก ตรวจสอบงานที่ทำการซ่อมแซมแล้ว ว่าได้ผลเพียงไร ต้องปรับปรุงตรงไหนบ้าง และจัดเก็บเครื่องมือให้เรียบร้อยค่ะ การซ่อมแซมไม้กวาดขนไก่ ไม้กวาดขนไก่ ส่วนใหญ่ด้ามจะทำจากพลาสติก เมื่อเราใช้ไปนานๆ ด้ามก็จะหักนะคะ หรือขนไก่จะหลุดร่วงลงมา ถ้าด้ามไม้กวาดหัก มีวิธีการซ่อมแซมดังต่อไปนี้ เตรียมอุปกรณ์คือกรรไกร กาวร้อน เทปใส ไม้เสียบลูกชิ้น ขั้นตอนแรก ตรวจสอบการชำรุดว่าชำรุดที่ใดจะซ่อมแซมอย่างไร สอง ทากาวตรงส่วนที่หักทั้งสองด้าน ทาบริเวณตรงนี้นะคะ ทั้งสองด้าน การใช้กาวร้อนต้องระมัดระวังด้วยนะคะ อย่าให้โดนมือ ขั้นตอนที่สาม นำไม้กวาดขนไก่มาต่อกันทั้งสองด้านให้สนิทกันพอดี รอให้แห้ง ขั้นตอนที่สี่ ให้ทากาวตรงข้างของไม้ขนไก่ทั้งสองด้าน โดยให้รอยหักอยู่กึ่งกลางของไม้เสียบลูกชิ้น ทากาวบริเวณตรงนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลย ต่อไปนำไม้เสียบลูกชิ้นมาติดตรงกาว โดยให้ขนานกันทั้งสองด้าน เอาไม้เสียบลูกชิ้นมาวางทั้งสองด้านตรงนี้ แล้วก็รอให้แห้งค่ะ ขั้นตอนที่หก นำเทปใสมาพันรอบไม้เสียบลูกชิ้นและด้ามให้สวยงาม การซ่อมบานพับประตูบ้าน บานพับประตูบ้านจะมีแผ่นบานพับสำหรับปิดเปิด ถ้าแผ่นบานพับหักชำรุดเราต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ ก็จะต้องเตรียมบานพับ ไขควง และก็สกรู เมื่อเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ขั้นที่หนึ่ง เปิดประตูในแนวตั้งฉาก เก้าสิบ องศากับวงกบ วงกบก็คือขอบประตูนั่นเอง จากนั้นใช้ไขควง สังเกตว่าตัวสกรูจะเป็นเลขบวก เราก็ต้องใช้ไขควงปากแฉก ดันเข้าไปและหมุนสกรูออกจากบานพับ โดยหมุนทวนเข็มนาฬิกาจนสกรูออกมานะคะ หมดทุกตัวแล้วเราก็เอาบานพับออกมา จากนั้นนำบานพับอันใหม่มาใส่ในตำแหน่งเดิม แล้วใช้ไขควงขันสกรูกลับเข้าไปในตำแหน่งเดิมให้แน่น โดยขันตามเข็มนาฬิกา เป็นอันเสร็จ การซ่อมขาโต๊ะขาเก้าอี้โยก อุปกรณ์ที่ต้องใช้มีกาวลาเท็กซ์ มีดินสอ สว่าน เหล็กฉาก ไขควง และตะปูเกลียว ขั้นตอนแรกใช้กาวลาเท็กซ์ทาที่รอยแตกของไม้ สอง ใช้ดินสอทำเครื่องหมายบริเวณจุดที่จะติดเหล็กฉาก และใช้สว่านเจาะรู สาม ใช้สว่านขันตะปูเกลียวยึดกับเหล็กฉากให้แน่น วิธีการดูแลรักษาอุปกรณ์ การดูแลรักษาเครื่องมือที่ชำรุด เมื่อเครื่องมือเกิดการชำรุดควรซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพดีก่อนนำไปใช้งาน ตัวอย่างเช่น สายวัด ถ้าเกิดมีการขาดให้ซ่อมโดยใช้เทปใสพันหรือต่อตรงรอยขาด ไขควง ซ่อมแซมโดยใช้กาวร้อนติดให้ยึดอยู่กับด้ามจับให้แน่น การทำความสะอาดเครื่องมือ เมื่อใช้เครื่องมือเสร็จควรทำความสะอาดทุกครั้ง สายวัดควรใช้ผ้าแห้งเช็ดหลังจากใช้งาน เครื่องมือที่เป็นโลหะควรทาน้ำมันกันสนิม การจัดเก็บเครื่องมือ ควรจัดเก็บให้เป็นระเบียบและเป็นหมวดหมู่เพื่อสะดวกในการใช้งานนะคะ จบบทเรียนนี้ลงไปแล้วนะคะ มอบหมายภาระงานค่ะ ให้นักเรียนเขียนชื่อบอกชื่อเครื่องมือช่าง วิธีการใช้การเก็บรักษามาสองชนิดนะคะ ทำลงในสมุดค่ะ การใช้เครื่องมือและวัสดุอุปกรณ์ในการทำงานช่าง ควรทำด้วยความระมัดระวังนะคะ หากพบว่าเครื่องมือช่างเกิดการชำรุดเสียหาย เราก็ควรทำการซ่อมแซมให้เรียบร้อย ก่อนนำไปใช้งานเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายค่ะ บทเรียนในวันนี้ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ